ทวย
ทนงคุย
ทวย
ทะนงทวยครับทะนงทวยคงควรคอย ผมชื่อทะนงทวยนามสกุลคงควรคอย
ไม่ใช่ทนงคุย
ไม่ใช่ทะนงควย
ทนงทวย คงทวย
คงควรคงควรคอยครับ
คุย
ผมเห็นโทรเข้ามาสามวันแล้วอ่ะ
ค่ะสักครู่นะคะ ทนงทวย
ทะนงทวยครับไม่ใช่ทะนงควย ฮัลโหลครับ
เออดิฉัน คุณลูกค้าคะ
ครับ
แจ้งฉันอีกรอบได้ไหมคะ
ชื่อทะนงทวยครับคงควรคอย ทะนงทวยทอทหาร
ทนงทวยคงควรทวย
คงควรคอยครับไม่ใช่ควยทะนงทวยทอทหารนอหนูงองูทะนง ทอทหารวอแหวนยอยักษ์ทะนงทวย
ทนงทวย
ทะนงทวยครับนามสกุลคงควรคอย
ทนงทวย
ทะนงทวยครับทวยทอทหารวอแหวนยอยักษ์ทออัวยอทวย
ทนงทวย
ทวยครับทวยไม่ใช่ควย
ทนงทวย
อ่าทนงทวยคงควรคอยนามสกุลครับ
ทวย คงคอยควร
คงควรคอย ทนงทวยคงควรคอย ขำ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้มันขำ
คุณลูกค้าชื่อว่าอะไรนะคะ
ทะนงทวยครับคงควรคอย
อ่าเดี๋ยวคุณลูกค้าสะกดให้ดิฉันทีละตัวนะคะ
ได้ครับผมทอทหารครับทะ ทอทหารนอหนูงองูครับนง
เดี๋ยวเราพูดนะคะ ทอทหารทอทหารแล้วก็อะไรต่อนะคะ
ทอทหารนอหนูงองูครับทนง แล้วก็ทวยครับทอทหารวอแหวนยอยักษ์ทวยทออัวยอทวย
อ่า
อ่าอันนี้ชื่อครับแล้วก็ นามสกุลครับคงควรคอย
น้องคุย
คอควายงองูครับคง แล้วก็คอควายวอแหวนรอเรือครับควร คอควายออ่างยอยักษ์ครับคอย
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ยุ่งด้วยเรา
ลูกค้าชื่อคุณณดงควยคงควรคอย
อ่าทนงทวยคงควรคอยครับใช่ครับ
อ่าอันนี้ถูกต้องนะคะที่ดิฉันกล่าวเมื่อกี้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ กรุณาถือสายรอสักครู่นะคะเดี๋ยวฉันทำการตรวจเช็คให้นะคะ
ครับ
วัสดุอะไรนะ
ฮะ
มันบอกวัสดุอะไรนะ
มีค้างพัสดุประมาณหนึ่งชิ้น
เขาถามว่าเรื่องอะไรผมก็เลยบอกว่ามีพัสดุที่มันบอกเห็นว่ามีพัสดุ
แต่งงเลย
ชื่อที่มันพูดง่ายๆเลยพูด
แม่งหลุดขำแต่ผมไม่รอบนึงเมื่อกี้ พี่ได้ยินป่ะ คอลเซ็นเตอร์
ขอบพระคุณที่ถือสายรอนะคะ
ครับ
คุณธนงช่วย
ทนงทวยครับ
ช่วยอะไรนะคะ
ทนงทวยคงควรคอย
ถ้าน้องคุยอย่างเดียว
ธนงช่วย คงควร ควาย
คง คงควรคอย
บอกพี่แกล้งผมปะเนี่ย
พี่แกล้งผมปะเนี่ย ผมไปทำบัตรประชาชนเขาก็สะกดชื่อผมถูกกันนะ
ค่ะขอนะคะลูกค้าชื่อว่า
ครับ คุณทนงทวยทนงทวยครับทนงทวย คงควรคอย
ธนงช่วย
คงควรคอยครับ
ควร
พอเหอะ
ทนงทวยคงควรคอย
เดี๋ยวนะขอโทษค่ะ
ครับ
คุณตัวเองไม่ถูกค่ะขอโทษค่ะโอเคค่ะ
ครับครับ
คุณลูกค้าชื่อธนงช่วย
ทนงทวยครับอ่า
คง คอยควร
คงควรคอยครับ
งงคุยอีกแล้ว
คงควรคอย
ค่ะเดี๋ยวนะคะที่ทางสอบสวนคงคงไม่มีพัสดุนะคะคุณลูกค้าค่ะ
อ๋อไม่มีนะฮะโอเคครับ เห็นว่าเห็นมีโทรเข้ามามีข้อความเข้ามาด้วยครับ
ขออภัยด้วยนะคะ
ครับไม่เป็นไรครับผม
อยาก
พี่ขำอะไรเนี่ย ไม่ชื่อผมมันไม่ได้ตลกแล้วพี่ขำอะไรเนี่ย
ลูกค้าคะฉันขอขอแนะนำลูกค้าไปเปลี่ยนชื่อใหม่
โอเคแค่นี้แหละ
โอเคพี่แค่นี้แหละ
ลูกค้าเปลี่ยนชื่อใหม่นะคะไม่งั้นทำข้อสอบสวนแบบนี้
โอเคครับไม่ผมไปทำบัตรที่ธนาคารเขาก็ไม่มีใครขำไม่มีใครสับสนกันนะผมทำบัตรประชาชนทำแบบขี่ก็ไม่มีใครว่าอะไรผมมีพี่เนี่ยหลุดขำคนแรกเนี่ยผมอายนะรู้ไหมเนี่ย พี่ขำอะไรเนี่ย
โอเค
โอเค โอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะ